เฮ็ดหยังยาย
ขั่วบักพริก
ขั่วพริกเฮ็ดอิหยัง
ตำแจ่วให้บักหล่า
ตำแจ่วพริก พริกดิบติ
เออ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ยายกำลังขั่วพริกให้ผู้ข้าอยู่ นี่ ใส่แต่พริกแดง
เอาหลายบ่
เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว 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 อย่าเอาหลายเนอะเอ้ย พอแล้ว เดี๋ยวมาเอาพริกดิบนี่ก่อนพี่น้อง เอาสีเขียวตินะ สีแดงเอาบ่ เอาแดงมันสิ โอ้ย นี่บักพริกข่อย อันนี้มันเป็นพริกหยัง มันเป็นตาเผ็ดแท้ เอาสีแดงมาอันหนึ่ง มันสิเฒ่าก่อน เอาสีแดงมา ไป ได้ละ ผสมกันพี่น้องเอ๋ย
ใส่ตำหุ่ง
เด้
ต้องใส่กินนะ มาบ่มา มันก็บ่บอก
ไป นะ คั่วๆ ให้มันสุกจักหน่อย แล้วมาตำตินะ
เออ จังซี่ล่ะ
โอ้ ใส่มะเขือเทศนำบ่ หัวหอม กระเทียมเด้ ยาย นี่มันนี่ก็คั่วกับกระเทียมพี่น้องเอ๋ย กับหัวหอม หัวหอมน้อยเฮาบ่มี ใส่หอมใหญ่เอาพี่น้องเอ๋ย
เป็นจังซั่นเนาะ ใส่ธรรมดาโลด มันค่อยแซ่บคือกัน เฮาสิปรุงอยู่นี่ มันสิแซ่บ
นั่นล่ะ ปรุงแล้ว ซี่ละหอมแล้วนะเอ้ย บ่ล้าง เฮ็ดจังซี่เลย หอมๆ หอมถ่าน แต่มาคั่วซี่ก็มันก็โอเคอยู่ล่ะ ฮะ
ที่หลังมันแซ่บ
เออ ก็แซ่บนั่นล่ะ เฮ็ดโลด
มันบ่แซ่บปานใด เฮ็ดถ่านนั่นก็สิ นึ่งข้าวถ่าน นึ่งข้าว นึ่ง เฮ็ดมีคือบ่นึ่ง ก็เฮ็ดแม่นอยู่ ยามบ่มีแฮงก็นึ่ง ยามมีแฮงก็เฮ็ดจังซี่
เออ แยกกันติ ตำพริกก่อนติคือบ่ตำหอมก่อน
เออ
มัน
หอมเขาเดียวกัน นั่น อันนี้มัน
เฮิ่น เฮิ่น อีเพิ่นตำบักพริกแล้วไปนะ นั่น เพิ่นพี่น้อง ตำบักพริกก่อนนะ เพิ่นนะ สูตรเพิ่นนะ เติ้น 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 ปึ๊บ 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 เพิ่น เอาใส่นั่นติบัดนะ กระเทียมกับหัวหอม
เดี๋ยว
เออ เจ้าของเฮ็ดเนาะ ก็ยังว่าตำกระเทียมหัวหอมก่อนซั่นนะ
บ่แม่น อันนี้แหลก
เจ้
แหลก
พี่น้องเอ้ย แดงจึ่งเคิ่งเลยบัดนี้ ตำแจ่วพริกอะ พริกหยังนะ พริกดิบ <laughs> พริกแดงนะ ตำแจ่วพริกแดง เออ ใส่แล้วเลย สิปรุง
มึงปรุง
ปรุงแล้วเจ้าน่ะ
แน่
ฝีมือเจ้าซั่นวะ เออ น้ำปลาแดก ใส่เข้าไป ขัดเอาเนี้ยเด้อเพื่อนเอ้ย ขัดคันนี้เอาเด้อ โป๊ะ เออ เดี๋ยวต่ออีกบ่นะ
ชูรส
ชูรส นี่ขัดคันนี้เอาขึ้นพี่น้อง โจะ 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 น้ำตาลน้อยๆ
ได้จอยเลย
ตาม
ใส่น้ำปลาติ ใส่ให้มึง
น้ำปลา พอ ตามมันเนี่ย ซิมมึงนะ
เพิ่ม
ไป
ไปวัด เป็นพ่อเฒ่าไม่ใช่บ้าน
เอาจางใส่ปลาแดก เออ ถ้าจางนะ ใส่อีกปลาแดกนะ พอ แซ่บปะเนื้อ
แซ่บแล้วเนาะ
ซิมอีกเมืองมาเนี่ย
ใส่นี่แล้วนะ ถ้วยน้อยพอ
เอาใส่ถ้วยน้อยละเนื้อ
ว่ากูอยากคือกัน
เดี๋ยว เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย คนแล้ว อ้วน เออ เป็นแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย
ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงมันเป็นอีเลน
นี่ จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ข่อยมาปิ้งปลาดุกก่อนพี่น้องเอ้ย อุ่นปลาดุก ซื้อมาจากตลาด นี่ อุ่นไว้ นี่อุ่นนะ หมูปิ้งเฮาพี่น้องเอ้ย ซื้อมาจากตลาด นี่ อันวะ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอครับ พอมันอุ่นๆ มันพอพี่น้อง
นั่นล่ะ แหมหลายมันแข็ง มือแห้งๆ จางเด้อ คันอุ่นนี่ก็อุ่น
นี่ โอ้ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ฮ้อน
เอามา เอาปลามา
ปลาออก มีปลาออกมาเนี่ย ไป
เออ
ไป เอาหมูข่อยออกมาบัดเนี่ย
ว่าแต่มันฮ้อนเอาออกโลด
ออกแล้ว นี่ ออกไป ฮ้อน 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 ฮ้อน
ฮ้อน มันจะฮ้อนเอาออกเลย แข็ง
ฮ้อน
แข็งมันแซ่บเขาเฮ็ดนี่
ไปพี่น้องเอ๋ย กินมาเนี่ย
เอาใส่
มาเด้อ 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 นี่ ไปผู้ย้ายเนี่ย เขากินพาข้าวทางนี้ละ เอาไปพี่น้องเอ๋ย มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย พู้นนะ หมูย่าง หมูปิ้ง ปลาปิ้ง พู้นนะ พู้นนะ แซ่บ ว่าซั่น นี่ หมูก็มานุ่มดีแท้ กินมึงนะ หนูอะ หมูน่ะ กินมึง
จางมา จางมา
พอดีเลย เค็มหน่อยหนึ่ง
เนี่ย
แต่สิละ ตำมา กินกับข้าวแซ่บ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน จ้ำเบ๊ะเบ๊ะมาเนี่ย คุยคุยเอาพี่น้อง
คุยเอาเหรอ เป็นโดนนะ
ฟิน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อน
ละ พอถ่ายแล้ว